ยำผักคะน้านี่ถ้าใครชอบทานใบนะคะก็สามารถที่จะ ใส่ใบให้มากก็ได้นะคะถ้าใครชอบทานก้านนะคะก็อาจจะเลือกใบทิ้งให้มากหน่อยนึงเหลือแต่ก้านๆเอาไว้แล้วก็เลือกผักคะน้าที่ก้านอ้วนๆนะคะ ก็จะได้ส่วนของก้านที่กรอบอร่อย ค่ะขอผักเนี่ยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหั่นเดี๋ยวหั่นผักคะน้านะคะหั่นได้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อย่างก้านี่ก็
ค่ะถ้าเป็นก้านก็ต้องหั่นเป็นชิ้นบางๆหน่อยนึงค่ะ
เฉียงนะคะ
ผักคะน้านี่ต้องล้างทำความสะอาดก่อนที่จะนำมาใช้นะคะเพราะผักคะน้านี่ก็จะมียาฆ่าแมลงมากเลยนะคะ ต้องล้างก็แช่น้ำประมาณสักสิบห้านาทีค่ะอาจจะใช้โซดาไบคาร์บอเนตนะคะหรือว่าโซดาทำขนมนะคะ แช่สักพักหนึ่งนะคะหรือว่าจะใช้เกลือก็ได้นะคะหรือน้ำส้มสายชูก็ได้ค่ะเป็นการชำระล้างพวกยาฆ่าแมลงนะคะที่ติดมากับผัก แล้วก็การลวกนี้ก็จะช่วย ชำระยาฆ่าแมลงออกอีกทางหนึ่งนะคะ ค่ะใบก็มีนะคะนี่ใบใหญ่แต่ว่าใบจะอ่อนๆเนี่ยค่ะ
ค่ะลวกก้านก่อนก้านจะสุกยากกว่านะคะ
ค่ะ เราจะแยกกันลวกนะคะ
ค่ะ
ส่วนของใบก็จะแยกออกมา
ช่วง น้ำเดือดแล้วนะคะใส่เกลือนิดนึง
ค่ะ เวลาลวกนี่ก็ต้องให้ไฟ เดือดให้ไฟแรงนะคะแล้วให้น้ำเดือดพล่านนะคะถึงจะใส่ผักลงไปค่ะ ผักจะได้มีสีเขียวแล้วก็สวย
ค่ะ ต้มสักเดี๋ยวนะคะเพราะว่าก้านมัน จะลวก
ก้านก็จะสุกยากกว่าใบนะคะก็ต้องใช้เวลา
ค่ะ
สักหน่อยหนึ่งค่ะ
ส่วนใบนี้เราก็
ใบก็จะหั่น
หั่น
ค่ะไม่ไม่หั่นฝอยมากนะคะหั่นแล้วก็ไม่หยาบเกินไปนะคะ ส่วนถ้าใบใหญ่อาจจะหั่นครึ่งใบก่อนก็ได้ค่ะเพราะว่าเวลาทานจะได้ไม่
ใบจะใหญ่นะคะ
อ่า นี่อย่างนี้นะคะใบใหญ่นี่ค่ะเราหั่นมาสักครึ่งใบนะคะ ใบคะน้านี่สังเกตไหมคะจะมีลักษณะเหมือนมีแป้งฝ้าขาวๆอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะอันนั้นก็จะเป็นธรรมชาติของใบคะน้านะคะที่จะมีฝ้าขาวๆเนี่ยอยู่นะคะบางทีนะคะท่านผู้ชมอาจจะคิดว่าเป็นยาฆ่าแมลงแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะแต่ฝ้าขาวๆนี่นะคะเราก็ต้องล้างทำความสะอาดค่ะเพราะว่าถึงไม่ใช่ไม่ใช่เป็นยาฆ่าแมลงแต่ว่า เวลาที่ การปลูกนะคะเขาฉีดพ่นยาเนี่ยฝ้าขาวๆตัวนี้นะคะก็จะดูดซับพวกยาฆ่าแมลงเอาไว้นะคะก็ต้องล้างให้สะอาดเหมือนกันนะคะล้างเอามือถูๆเบาๆนะคะให้ฝ้าขาวๆนี้ออกให้หมดนะคะ ค่ะลวกเสร็จแล้วก็แช่ในน้ำเย็นเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะต้องลวกให้ก็เวลาลวกผักก็ไม่นานมากนะคะ
ค่ะเพราะใบมันจะสุกง่ายนะคะ
ค่ะพอผักเปลี่ยนเป็นสีเขียวเข้มนะคะก็ใช้ได้ค่ะแล้วก็แช่ในน้ำเย็นนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะ ส่งขึ้นมานะคะแล้วก็ผึ่งให้สะเด็ดน้ำค่ะ แล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ
ค่ะ
ค่ะอาจจะพักบนกระชอนอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะให้สะเด็ดน้ำเพราะว่าถ้ามีน้ำมากๆนะคะเวลายำเนี่ย
น้ำก็
น้ำของคะน้าออกมาก็จะทำให้ยำนี้รสชาติจืดลงไปอีกนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะพักเอาไว้นะคะในส่วนนี้นะคะเราเตรียมส่วนที่จะใส่ในยำเสร็จแล้วเดี๋ยวเรานำหมูมาหั่นนะคะหมูที่ว่าเราต้มนะคะสุกแล้วนะคะยังไม่ได้หั่น
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะหั่นหมูอีกรอบหนึ่ง ค่ะเดี๋ยวไปล้างเขียงก่อนดีกว่านะคะแล้วค่อยหั่นหมู
ค่ะ
เพราะว่าเมื่อกี้เราหั่นผักไว้นะคะเราล้างทำความสะอาดสักนิดนึงค่ะ เรียบร้อยแล้วผ้าเช็ดนิดนึงนะคะ นี่ค่ะหั่นเนื้อหมูค่ะ เนื้อหมูก็เย็นพอดีนะคะเราก็จะหั่น
ค่ะ
เป็นชิ้นนะคะไม่ต้องใหญ่มากนะคะแล้วก็ไม่ต้องหนาเกินไปนะคะเพราะหนาเกินไปนี่ก็จะทำให้ รสชาตินะคะไม่ถึงเนื้อถึง เนื้อหมูนะคะ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ก็ค่ะ
หั่นเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ค่ะ ทีนี้แล้วเดี๋ยว ลวกผักคะน้าแล้วนะคะ แล้วก็เตรียมของที่ยำเสร็จแล้วนะคะ ยังขาดเรื่องของน้ำยำเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมของน้ำยำนะคะ
ค่ะ
ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ส่วนผสมของน้ำยำก็ต้องเริ่มจากพริกก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวดูนะคะว่าคุณนงรักนะคะ เตรียมอะไรไว้บ้างนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ในส่วนของน้ำยำนะคะ เราก็จะมีส่วนของพริกนี่นะคะ ค่ะ นี่นะคะ เป็นพริกขี้หนูสวนนะคะ
ค่ะ
เราจะใช้ประมาณสัก
ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเม็ดนะคะ
ค่ะ แล้วแต่ว่าชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะคะ
ค่ะ ก็มีหัวหอมแดงนะคะนำมาเผา ค่ะ สักสามหัวนะคะ แล้วก็มีกระเทียมเผาค่ะ ประมาณสองหัวนะคะ ค่ะ มีน้ำปลานะคะ สามช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งถึงสองถึงสองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วแต่ว่าจะชอบหวานมากหวานน้อยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีน้ำมะนาวค่ะ สี่ช้อนโต๊ะค่ะ ค่ะ แล้วก็เพิ่มความสวยงามนิดนึง แล้วก็มีรสชาตินะคะ น้ำพริกเผาค่ะ ประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะ
ค่ะนะคะ ในกรณีนี้เราก็ซื้อน้ำพริกเผาที่เราชอบนะคะ ในรสชาติร้านไหนก็ได้ค่ะที่เราชอบนะคะ น้ำพริกเผานี่ค่ะ ก็จะทำให้เป็นตัวหนึ่งนะคะ ที่จะทำให้รสชาติของยำเนี่ย เอออร่อยหรือไม่อร่อยด้วยนะคะ สมมติเราซื้อน้ำพริกเผายี่ห้อหรือว่าร้านที่ไม่ค่อยหอมนะคะ
ค่ะ
เวลาทานก็อาจจะไม่อร่อยนะคะเราก็เลือกที่ร้านที่เราชอบ
ค่ะ
หรือว่าถ้าท่านผู้ชมอยากจะทำเองนะคะ เหมือนพวกยำหัวปลีนะคะ เราก็ต้องใช้น้ำพริกเผาที่ทำเองก็ถึงจะอร่อยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ เราจะต้องโขลกพริกใช่ไหมคะ โขลกส่วนผสมแต่ว่ายังไม่ได้ปอกเปลือกเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
หอมกับกระเทียมนะคะ เราจะต้องมาปอกเปลือกก่อนค่ะ ช่วยกันปอกดีกว่า
ค่ะ
นะคะ ในการเผาหอมหรือกระเทียมนี่นะคะ ก็สมัยนี้อาจจะท่านผู้ชมอาจจะเอ๊ะเผาไม่ได้ไม่มีเตาถ่านใช่ไหมคะ ไม่กล้า
ค่ะ
ย่างกับแก๊สโดยตรงอะไรอย่างนี้นะคะ วิธีเผาไม่ยากนะคะทำแบบง่ายๆนะคะ ก็คือนำหัวหอมเนี่ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็หรือกระเทียมนะคะ แล้วก็นำเอาไม้หรือมีดก็ได้นะคะ เจาะให้มีรูบ้างนะคะ เจาะสักรูสองรูเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็นำไป คั่วในกระทะนะคะ
ค่ะ
ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ
ค่ะ
หอมหรือว่ากระเทียมเนี่ยก็จะสุกนะคะเราไม่ต้องย่างกับเตาแก๊สโดยตรงก็ได้เพราะว่าสมัยนี้เราใช้
ค่ะ
แก๊สนะคะไม่ค่อยได้มีถ่านนะคะ อาจจะทำให้การเผานี่ยุ่งยากหน่อยนึงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ใช้วิธีนี้ก็จะง่ายค่ะนะคะแล้วก็ถ้าท่านผู้ชมเผาจำนวนมากๆนะคะอาจจะใช้ฝานะคะปิดสักหน่อยนึงปิดที่กระทะนะคะเพื่อให้ความร้อนเนี่ยระอุนะคะจะได้
ค่ะ ค่ะ ขออนุญาตล้างค่ะ
เผาได้รวดเร็วขึ้นนะคะ ค่ะเผานะคะวิธีจะดูว่าไอ้หอมที่เราเผาเนี่ยสุกหรือยังหรือกระเทียมเนี่ยสุกหรือยังนะคะ พอเผาไปสักพักนะคะลองจับมานะคะกระเทียมหรือหรือหอมเนี่ยค่ะจะนิ่มนะคะจะนิ่มขึ้นนะคะแล้วก็จะมีลักษณะใสๆหน่อยนึงนะคะแสดงว่าสุกแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าท่านผู้ชมเผาด้วยหรือเอาไปคั่วด้วยไฟแรงๆนี่นะคะอาจจะทำให้กระเทียมไหม้แล้วก็แข็งไปเลยนะคะ มีลักษณะเหมือนถ่านไปเลยนะคะ
เราใช้ไฟอ่อนๆนะคะค่อยๆ
ค่ะต้องใช้ไฟอ่อน นะคะเราจะใช้หอมกับกระเทียมเผานะคะในส่วนผสมของน้ำยำนี่นะคะจะช่วยให้ยำเนี่ยมีความอร่อยเพิ่มขึ้นนะคะ ยำผักคะน้าของเรานี่นะคะก็จะเป็นเหมือนยำยำแบบน้ำพริกเผานะคะก็คือยำที่มีส่วนผสมของน้ำพริกเผาด้วยนะคะเพราะว่ายำนี่จะมีหลายอย่างค่ะบางอย่างก็จะใช้ ส่วนของพริกสดใช่ไหมคะพริกขี้หนูนะคะง่ายๆพริกขี้หนูแล้วก็น้ำมะนาวนะคะน้ำปลานะคะถ้าสูตรบางสูตรนี่ค่ะอาจจะใช้น้ำยำประเภทน้ำพริกเผานะคะอย่างยำผักคะน้าของเราในวันนี้นะคะก็จะเป็นประเภทยำแบบน้ำพริกเผานะคะซึ่ง
ค่ะ
ยำที่ใช้น้ำพริกเผานะคะส่วนใหญ่ก็จะมีส่วนผสมของ ถั่วลิสงนะคะหรือว่าหอมเจียวคั่วนะคะถั่วลิสงคั่วนะคะบางทีก็จะมีมะพร้าวคั่วด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ มะพร้าวคั่วไปด้วยค่ะ
จะมีสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็จะมีพวกนี้นะคะหรืออาจจะเป็นกระเทียมเจียวคั่วเอ่อกระเทียมเจียวด้วยนะคะก็ได้นะคะ
ค่ะ
และอาจจะมีส่วนของ ส่วนของอะไรนะคะเอ่อกะทินะคะต้องมีหัวกะทิราดด้วยนะคะ
ค่ะ
ยำน้ำพริกเผานะคะส่วนถ้าเป็น ยำที่ อีกชนิดหนึ่งนะคะอาจจะใช้น้ำพริกแกงนะคะเป็นส่วนผสมของน้ำยำนะคะก็เป็นพวกยำทวายนะคะซึ่งจะเป็นยำโบราณหน่อยนึงนะคะยำทวายนี่ก็จะมีผักเยอะๆเลยนะคะเป็นผักต้มนะคะแล้วก็มีน้ำพริกแกงนะคะผสมเสร็จแล้วก็นำมาราดนะคะก็จะเป็นยำ
อืมค่ะ
อีกแบบหนึ่งนะคะ ส่วนยำที่น้ำพริกเผาอย่างนี้นะคะก็จะมักจะใช้พวกหัวปลีนะคะหรือไม่ก็จะเป็นพวก อะไรนะคะ
ก็ถั่วพูค่ะ
เอ่อถั่วพลูนะคะ ก็จะใช้ยำ ที่มีส่วนผสมของน้ำพริกเผาด้วย ซึ่งยำน้ำพริกเผาแบบนี้นะคะเวลาปรุงรสเนี่ยจะต้องไม่เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดมากนะคะจะต้องมีรสหวานนิดๆนะคะหวานจากหัวกะทินะคะ
ค่ะ
หวานจากส่วนของ ส่วนผสมนะคะ ค่ะโขลกให้แหลกๆนิดนึงนะคะ อ่ะอันสุดกลีบสุดท้ายแล้วนะคะกระเทียม แหลกยังคะ
ค่ะ
ใส่พริกขี้หนูบุบพอพอแตกๆก็พอนะคะ
ค่ะ
ส่วนของหัวหอมนี่กระเทียมนี่ต้องโขลกให้ละเอียดนิดนึงค่ะบุบ พริกขี้หนูนี่บุบบุบพอพอแตกๆไม่โขลกละเอียดนะคะ
ค่ะ ค่ะ บุบพอแตกนะคะได้แล้วค่ะ
ได้หรือยังเอ่ยค่ะ
ทีนี้เรามาเตรียมน้ำยำโดย ค่ะ
ตักขึ้นมานะคะ
ค่ะ
พริกขี้หนูก็จะช่วยคนที่ชอบเผ็ดนะคะก็สามารถที่จะเคี้ยวพริกได้นะคะก็อย่าบุบให้แตกมากนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะคะส่วนของที่เราจะยำนะคะก็จะมีส่วนของหอมกับกระเทียมเผานะคะแล้วก็นำไปโขลกให้เข้ากันนะคะแล้วก็ใส่พริกบุบพอแตกนะคะในส่วนนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะ
ค่ะ ค่ะ
นำมาผสมเครื่องปรุงรสนะคะ ก็คือส่วนของน้ำปลานะคะน้ำตาลปี๊บแล้วก็น้ำมะนาวนะคะแล้วก็น้ำพริกเผา
ค่ะ
ไม่ต้องบี้นานหน่อยน้ำตาลปี๊บนะคะเป็นก้อนค่ะ
ค่ะข้อก้อน
ค่ะบี้ให้ให้ให้ละเอียดละเอียดนิดนึงค่ะ แล้วเราค่อยใส่ส่วนของของเหลวลงไปนะคะ ค่อยใส่ส่วนของน้ำมะนาวกับน้ำปลาแล้วก็น้ำพริกเผาค่ะ ถ้าท่านผู้ชมชอบรสชาติของน้ำตาลทรายก็อาจจะเติมได้อีกนิดนึงนะคะ
ค่ะ
แต่ว่ายังไงก็ต้องมีน้ำตาลปี๊บด้วยนะคะ
ค่ะ
จะทำให้รสชาติของยำผักคะน้านี่นะคะมีความกลมกล่อมเพิ่มขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วนะคะใส่น้ำปลาลงไปค่ะ น้ำปลาสามช้อนโต๊ะนะคะส่วนน้ำมะนาวนี่ก็จะประมาณ สามถึงสี่ ช้อนโต๊ะนะคะ
ค่ะ
แล้วแต่เดี๋ยวเราจะชิมรสอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็น้ำพริกเผา เอาทวนส่วนของน้ำยำนิดนึงค่ะคุณนงรัก
ค่ะมี หอมเผานะคะหัวหอมเผาหอมแดงนะคะสามหัวนะคะ แล้วก็มีกระเทียมประมาณสองหัวค่ะที่เผานะคะ แล้วก็นำมาโขลกค่ะแล้ว ต่อด้วยพริกพริกขี้หนูนะคะประมาณยี่สิบถึงยี่สิบห้าเม็ดค่ะ ค่ะ โขลกพริกแค่บุบๆนะคะ ค่ะแล้วก็นำมาเติมน้ำมะนาวน้ำปลา น้ำปลานี่ก็ประมาณสามช้อนโต๊ะน้ำมะนาวก็ประมาณสามถึงสี่ช้อนโต๊ะนะคะ
ค่ะ
มีน้ำตาลน้ำตาลปี๊บหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งถึงสองช้อนโต๊ะนะคะ
เอ๊ะรู้สึกว่าเหมือนเรายังไม่ได้ตั้งหัวกะทินะคะเดี๋ยวขอตั้งหัวกะทินิดนึง เกือบจะยำแล้วแต่ว่า <laughs> ลืมลืมส่วนหัวกะทินะคะหัวกะทิเราก็จะนำไปตั้งไฟค่ะ
ค่ะ
ต้องคอยคนด้วยนะคะ เราจะใช้มะพร้าวนะคะคั้นเป็นหัวกะทิล้วนๆเลยนะคะข้นๆนะคะเสร็จแล้วนะคะก็นำไปตั้งไฟ
ค่ะ
เพื่อให้ เพื่อให้หัวกะทิเนี่ยข้นแล้วก็สุกนะคะ หัวกะทิก็จะใช้ไม่มากค่ะนะคะใช้สำหรับ
ประมาณหนึ่งส่วนสี่ถ้วยนะคะ
ค่ะ ราดในส่วนของยำนะคะ
กะทิก็เริ่มเดือดแล้วนะคะคนไม่ให้เป็นลูกค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราก็พอหัวกะทิเริ่มเดือดก็ใช้ได้นะคะต้องคนนะคะไม่งั้นกะทิจะแตกมันใช่ไหมคะพอเริ่มเดือดนะคะกะทิเริ่มข้นขึ้นนะคะก็ปิดไฟ
ค่ะ ค่ะ ปิดไฟแต่ว่าคนต่ออีกสักเดี๋ยวนะคะ
ค่ะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพร้อมที่จะยำแล้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะนะคะยำผักคะน้านะคะก็มีขั้นตอนไม่ยุ่งยากนะคะแล้วก็เป็นอาหารที่ทำแล้วก็รับประทานทันทีก็จะอร่อยนะคะอาหารยำทุกประเภทค่ะถ้าทำยำค้างเอาไว้ก็จะไม่อร่อยนะคะค่ะ
ค่ะจำแล้วก็รับประทานเลยนะคะ
ค่ะแล้วก็ที่สำคัญเวลายำนี่ก็ต้องดูแลเรื่องความสะอาดสักนิดนึงสมมติเราเตรียมไว้เราก็อย่าให้มีแมงวันมาตอมนะคะในในครัวนะคะบางทีจะมี
ค่ะ
แมงวันมาตอมไว้เพราะว่ากุ้งอย่างเงี้ยก็จะส่งกลิ่นคาวมากใช่ไหมคะค่ะเดี๋ยวเรามาทวนส่วนผสมนะคะหรือว่า
ค่ะ
ดูว่าต้องมีส่วนผสมอะไร